เปิดความลับแอฟและนนกุล รับว่าทะเลาะกันจริง ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายง้อก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในคลิปนี้ อยู่ด้วยกันกับดิฉันและช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ ควันหลงงานอีเวนต์ล่าสุดของคู่รักต่างวัย แอฟทักษอรและนนกุล พระเอกหนุ่มหน้าหล่อ นอกจากโมเมนต์หยอกล้อน่ารักน่ารักแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวที่ทำให้อดอมยิ้มกันไม่ได้ เมื่อทั้งคู่มาเล่นเกมทายใจ ล่าสุดคำถามสุดพีคก็ทำเอาแฟนๆจับตาคือ เวลาโกรธใครจะเป็นคนง้อใคร ซึ่งคำตอบของทั้งคู่เรียกว่าน่ารักจนต้องยกนิ้วให้ โดยทางแอฟและนนกุลเห็นตรงกันว่าจะเลือกใช้วิธีพูดคุยกันด้วยเหตุผล แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือแอฟเผยแบบขำๆว่าส่วนใหญ่มักจะเป็นฝ่ายยอมขอโทษก่อน เท่านั้นยังไม่พอค่ะ แอฟยังเล่าโมเมนต์ฮาๆที่เคยเปิ่นไปผิดสถานที่ จนต้องรีบเอ่ยคำขอโทษแบบน่าเอ็นดู ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวในความโก๊ะปนความน่ารักของนางเอกสาวกันยกใหญ่ค่ะ พร้อมทั้งชื่นชมในความเป็นธรรมชาติของคู่นี้ ก่อนหน้านี้แอฟถึงกับน้ำตาคลอนะคะ เมื่อพูดถึงเรื่องแรงเชียร์จากแฟนๆที่อยากเห็นเธอสละโสดกับนนกุล ด้านนนกุลก็ขอบคุณทุกกำลังใจและแย้มว่าอาจจะมีข่าวดีในปีหน้าตามที่เคยสัญญาไว้ แม้ว่าแอฟจะออกมาชี้แจงว่าการพูดถึงปีหน้าเป็นเพียงการวางทิศทางความสัมพันธ์ให้ชัดเจนไม่ได้หมายถึงวิวาห์ที่แน่นอน แต่แฟนๆก็ยังคงตามลุ้นตามเชียร์ให้ทั้งคู่มีข่าวดีในเร็ววันค่ะ เรียกว่าเคมีความน่ารักและความเข้าใจของแอฟและนนกุลนั้นลงตัวสุดๆ ไม่ว่าจะใครง้อใครก่อนก็เชื่อว่าความรักของทั้งคู่จะหวานชื่นและมั่นคงต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ แฟนๆก็เตรียมปูเสื่อรอฟังข่าวดีกันได้เลยค่ะ